สวัสดีครับผมของครูเอกครับเป็นประจำทุกวันทาง Channel YouTube kruaek เลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีกลางสัปดาห์นะครับ มาพบกันเช่นเดิมครับตามเวลาเดิม หลังจากที่ <laughs> สอนเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปให้ความรู้ทุกท่านเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็นเลขกลุ่ม 547745 นะครับผมจั่วหัวไว้ว่าเป็น ยอดนักพัฒนาผู้รอบรู้นะครับนักพัฒนาเนี่ยผมมองไปที่คู่47ส่วนผู้รอบรู้ผมมองที่คู่45เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วภาพรวมจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ลองมาฟังกันนะครับบุคลิกคนเลขนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่แต่งตัวภูมิฐานน่าเชื่อถือดูมีระเบียบมีวินัยค่อนข้างสูงนะครับการแต่งตัวก็เลยออกไปแนวข้าราชการนิดๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ตามแต่เราจะแต่งตัวเป็นสไตล์ของถ้าเป็นพ่อค้าก็คือแต่งให้รู้ว่าเป็นพ่อค้านึกออกใช่ไหมครับคือจะมีสไตล์ที่ตรงไปตรงมา ในรูปแบบของอาชีพของตนเองนะครับจะเป็นแนวเรียบๆสบายๆนะครับแต่อาจจะมีความโดดเด่นในแง่ของคือเห็นปุ๊บชัดเลยว่าเนี่ยต้องทำอาชีพนี้แน่ๆประมาณนี้ครับบุคลิกก็เป็นคนตรงๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนวิธีการทำงานนี่แหละที่เป็น ความเด่นของเลขกลุ่มนี้นะครับพอๆกันกับการตัดสินใจนะ ความเด่นของวิธีการทำงานก็คือ1เขาจะเป็นคนที่จริงจังและตั้งใจมากเวลาที่เขาจะเลือกจะทำอะไรนะครับหรือตัดสินใจจะทำอะไรเขาจะทำได้ดีมากๆนะครับทำได้ดีมากๆนะส่วนอย่างที่2ก็คือเวลาที่ทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การนำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมาวิเคราะห์ มาสังเคราะห์มา ทั้งวิเคราะห์ทั้งสังเคราะห์คือรวบรวมมาให้มันเป็นองค์ความรู้หรือวิธีการทำงานที่ดูชัดเจนและดูน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง นะครับทำอะไรเป็นระบบระเบียบมากจะเรียกว่าถ้าเกิดว่ากวาดบ้านก็อย่างสะอาดนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานหรืออะไรก็ตามผมมองว่าโอเค เลขกลุ่มนี้จัดเต็มนะครับทำงานเต็ม10ผมว่าได้เต็ม10เลยแต่อาจจะไม่ใช่ลักษณะของการทำงานที่ออกจะดูหวือหวาอะไรนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับสิ่งที่ทำนั้นๆใช้เวลาค่อนข้างนานเวลาทำอะไรคือถามว่าค่อนข้างนานเนี่ยไม่ใช่ว่านานเพราะว่าทำไม่เก่งหรือทำไม่อะไรนะคือเขานานเพราะว่าเขาพิจารณากว่าสินค้าจะออกไปสมมติเราขายของกว่าสินค้าจะออกไปถึงลูกค้าเนี่ยการันตีว่าลูกค้าได้ของที่ดีแน่นอนหรือว่า งานที่จะนำเสนอออกไปให้ใครก็ตามหรือติดต่อ connection ใครก็ตามเราจะมั่นใจได้เลยว่าคนเลขเนี้ย คนกลุ่มเลขเนี้ย ทำแล้วผ่านแน่นอนประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่คือวิธีการทำงานผมชอบมากนะครับขยันมากครับส่วนเรื่องของการตัดสินใจก็เช่นเดียวกันนะครับเด่นตรงที่ว่าจริงจังคือเด็ดขาดเด็ดขาดในที่นี้ไม่ใช่เด็ดขาดเพราะว่า เด็ดขาดเพราะอารมณ์นะแต่เด็ดขาดเพราะว่าสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาทำมัน ชัดเจนนะครับมันชัดเจนในกลุ่มเลขที่เขานำเสนอนั้นๆเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ในกลุ่มงานที่เขานำเสนอในกลุ่มเลขในกลุ่มงานที่เขานำเสนอนั้นๆแน่นอนนะครับสมมุติว่าเขาคิดจะทำงานชิ้นหนึ่ง ที่จะทำให้ออกมาดูดีเขาจะทำได้เลยเขาจะไม่รอ เพราะว่าเขารวบรวมข้อมูลมาหมดแล้วนะครับเขารวบรวมข้อมูลมาหมดแล้ว นั่นคือเราถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจมาแล้ว เรามองได้เลยว่าคนคนนี้โอ้โห เชื่อใจได้อะว่าคิดอะไรมาแล้วมันพลาดยากแต่ไม่ใช่ว่าไม่พลาดเลยก็มีบ้างนะครับ แต่ผมให้เครดิต745มากกว่า547นิดนึงที่ว่า745เนี่ยอย่างน้อยเขายัง รู้ว่าควรจะทำอะไรแบบคล้ายๆกับว่า อะไรที่ควรจะนำมานำเสนอ หรืออะไรที่ควรจะคิดก่อนอะไรเงี้ยเขาจะทำดีแต่ถ้าเป็น547เนี่ยเขาจะลงลึกทุกเรื่องเลยมันอาจจะดูเคร่งไปนิดนึงนะครับอาจจะดูเคร่งเครียดไปนิดนึงแต่ถามว่าทั้งคู่นี่ถือว่าการตัดสินใจหรือว่าการวิธีการทำงานของเขาโอเคไหมผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยเพราะว่ามันพลาดยากค่อนข้างจะยากแล้วมีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วมันก็ดูความตรงไปตรงมานั้น มันทำให้มันดูน่าเชื่อถือ นึกออกใช่ไหมครับมันดูน่าเชื่อถือตั้งแต่การคิดไปการทำงานไปยันข้างหน้าเลยคือถ้าคนมีเลขนี้ทั้งเบอร์ก็คงมองออกได้ว่าโอเค คนคนนี้ชัดเจนมากๆแล้วก็ เข้าอกเข้าใจในงานที่ทำมากๆแต่ข้อด้อยมันอยู่ตรงนี้คือว่าคนที่มีเลขนี้ส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาตัดสินใจทำอะไร มันค่อนข้างจะไปเชิง เขาเรียกว่าอะไรเป็นเชิงหลักเกณฑ์มากกว่าการเข้าถึงผู้คน นึกภาพออกใช่ไหม <laughs> มันคือถ้าหลักเกณฑ์เป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่มีผ่อนหนักผ่อนเบาอ่ะนึกออกใช่ป่ะมันอาจจะไม่มียืดหยุ่นเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าเกณฑ์ก็ผ่านถ้าคุณไม่เข้าเกณฑ์ก็ตกไป ไม่คือจะถามว่าถ้าบอกว่าไปทางใดร้ายๆหรือว่าคนไม่ดีใช้เนี่ย ก็คือ คุณก็ถ้าพลาดไม่ได้เขาก็ฟันคุณเลย <laughs> นึกออกใช่ไหมถ้าพลาดมาเขาก็ฟันคุณเลยประมาณนี้นะครับ ประมาณก็ดูใจร้ายอยู่พอสมควรนะอ่ะคราวนี้ไปถึงเรื่องของความรักแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่ได้มีความเด่นเรื่องของปฏิสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนวความรักเขาก็เป็นคนที่มีรูปแบบแพทเทิร์นในการที่เขาจะชอบใครอยู่ชัดเจนถ้าไปจีบคนเลขนี้แน่นอนว่าคุณต้องมีพร้อมในสิ่งที่เขาต้องการแต่ถ้า เขาไปจีบใครเนี่ยนั่นคือถ้าเขามาจีบคุณ คุณเข้าใจได้เลยเพราะเขาจ้องคุณมานานแล้วอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมเขาตั้งใจมันจะจีบคุณแน่ๆเขาคือเขาคัดมาแล้วก็จงภูมิใจนะครับถ้ามีคนเลขเนี่ยมาจีบคุณนะ <laughs> ภูมิใจนิดๆว่าโอเคเขาคงแบบ เต็มที่แล้วล่ะเขาถึงเอ่ยปากประมาณนี้ครับแต่บุคลิกเขาเป็นคนตรงๆนิ่งๆเรียบๆสไตล์ทหารสไตล์ตำรวจสไตล์ข้าราชการนะถ้าเกิดว่าชอบสไตล์นี้ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้เรื่องความรักส่วน เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการเงิน ถ้าเป็นเรื่องเลขแนวเนี้ยจะเป็นเลขแนวเก่งการทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการเงินเนี่ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างว่าจะมีรูปแบบที่จะหาชัดเจน คราวนี้มันจะไปเด่นเรื่องของการเขาเรียกว่าการจัดระเบียบการเงินเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเลขพวกอย่างคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นเด่นเรื่องของการเก็บเงิน นะแนวทางจะเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันมีเลขเก็บเงินแล้วฉันจะไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่นะครับอันนี้คือตามเลขนะตามเลขนี่คือจบเลยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็มีคนหลายคนถามว่าเลขมันทำให้เป็นอย่างนี้สำหรับผมผมไม่คิดว่าเลขมันทำให้ผมคิดว่ามันเป็นแนวทางถ้าคุณมีเลขนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณทำไปทางที่ดีมันจะเป็นแนวทางที่ดีตามเลขนี้แต่ถ้าคุณปล่อยปละละเลยไม่สนใจอะไรเลยคิดว่าเลขมันทำให้มันคือมันจะไปสองด้านไง คุณอาจจะเครียดเรื่องการเก็บเงินก็ได้จนแบบทำให้เสียเรื่องอื่นจน คนเคยเห็นคนที่เครียดมากๆแบบว่าจะเก็บจะเก็บแล้วมันเก็บไม่อยู่ไหมอาการก็จะเป็นแบบนั้นหมายถึงว่าถ้าคนตามเลขนะแต่ถ้าคุณนำมันคือคิดว่าแนวทางถ้าฉันจะเก็บ มันจะเป็นแบบเนี้ย เพราะนั้นบอกตัวเองก่อนว่าจะเก็บไม่ใช่บอกให้เลขมันเก็บนะ นึกภาพออกใช่ไหมประมาณนี้แหละ <laughs> นะครับอ่ะส่วนเรื่องต่อไปก็คือเรื่องการหาเขาค่อนข้างจะวางแผนการหาเงินได้ชัดเจนอ่ะ ถ้าเกิดว่า มันอาจจะไม่ใช่การหวือหวาที่จะไปหาเงินเยอะๆอะไรพวกนี้แต่คือมัน รู้ว่าจะต้องไปหาตรงไหนอะไรยังไง อาจจะไปหาเก่งไม่ได้หาเก่งเหมือนเลข268อย่างที่พูดไปเมื่อวานนี้นะครับเช่นการเลขนี้ก็ไม่ใช่กลุ่มหาเก่งแบบนั้นแต่ว่ารู้ว่าจะต้องไปหาตรงไหนและก็งานมันจะมาพร้อมเงิน นึกออกไหมเงินกับงานมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานดีคนนี้ทำงานดีแน่นอนการเงินมาแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ ภาพรวมก็เหมาะกับการทำงานนะครับตรงแนวการทำงานตั้งใจจริงจังนะครับแต่อย่างที่ฝากไปก็คืออย่าให้เลขมานำครับ ให้เรานำเลขมีเลขขยันมีเลขจัดการเป็นระเบียบทำเลยรูปแบบจะออกมาเองแต่ถ้ารอว่าเฮ้ยฉันเป็นคนระเบียบแล้วฉันไม่ต้องทำอะไรเนี่ยจบ <laughs> จบเลยชีวิตไม่มีอะไรดีเลยนะครับผมการันตีเลยนะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์สวัสดีคุณเอ็มนะครับวันนี้มาดูกันด้วยนะอ่ะ โอเคแล้วพรุ่งนี้จะเป็นเลขกลุ่มอะไรก็มาพบกันเวลาใกล้เคียงนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ติดธุระไปที่ไหนนะมาเจอกันเช่นเดิมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ